หลายคนที่เข้ามาสอบถามให้ความสนใจในแบรนด์ชาอันอันเป็นจำนวนมากเลยนะคะ และสอบถามว่าเรามีชุดแฟรนไชส์ชุดไหนบ้างรูปแบบไหนบ้างที่นำเสนอ วันนี้นันจะมาสรุปชุดแฟรนไชส์ทั้งหมดนะคะ เราจัดสรรไว้ให้สำหรับคนที่ต้องการสร้างธุรกิจทำรายได้สร้างอาชีพ โดยการลงทุนน้อยๆ คืนทุนไวนะคะ เริ่มจากชุด 29,900 บาทค่ะ ชุดนี้นะคะเป็นชุดโปรโมชั่นที่นันตั้งใจเลย เซตนี้มีอุปกรณ์พร้อมวัตถุดิบขายทั้งหมดเลยนะคะ 200 แก้ว เคาน์เตอร์นะคะ เป็นเคาน์เตอร์ขนาดเริ่มต้น1เมตร20คูณ70เซนติเมตร เซตนี้นะคะมีป้ายแบรนด์ มีป้ายเมนู เป็นสูตร ชานมพ่นไฟชาชีสในเมนู 19 บาท ขายเพื่อเรียกลูกค้าให้ความสนใจ ลูกค้าเข้ามาทักแล้วขายได้ทันที ส่วนการเรียนการสอนนั้นนะคะ เราสอนด้วยการเข้ากลุ่มออนไลน์ค่ะ เป็นกลุ่มออนไลน์แบบปิด สอนแบบเข้าใจง่าย เข้าใจอย่างละเอียด แล้วมีแอดมินนะคะ คอย support ให้ความรู้คุณอยู่ตลอดเวลา งงตรงไหนนะคะ ไม่ต้องกังวลนะคะ เราจะมีคลิปต่างๆ เป็นวิดีโอ ให้คุณไปดูทบทวนซ้ำๆ ทำใหม่ ฝึกทำบ่อยๆ ได้เลยค่ะ และเซตถัดไปนะคะ เป็นเซตที่เพิ่มขนาดพื้นที่ขึ้นมาอีกหน่อยสำหรับคนที่มีงบประมาณที่เพิ่มขึ้น คุณสามารถเปิดร้านขนาดไซส์ใหญ่ขึ้นมา โดยเป็นห้องหรือว่าเป็นตู้นะคะเขาเรียกว่าเป็นซุ้มขนาด 2 เมตรคูณ 2 เมตรนะคะ มีประตูเปิดปิดนะคะ มีซิงค์อ่างล้างอยู่ในซุ้มนั้นหมดเลย เก็บของได้ ในเซตนี้ราคาเพียง 69,900 บาทเท่านั้นนะคะ ได้อุปกรณ์และวัตถุดิบในการขายอยู่ 500 แก้วค่ะ การเรียนการสอนนั้นนะคะ จะพิเศษเราก็จะไปดูแล support คุณไปสอนคุณถึงที่เลย หรือคุณสามารถมาเรียนสดๆกับเราได้นะคะ ที่สาขาเชียงใหม่หรือว่ากรุงเทพ อีกเซตหนึ่งเหมาะสำหรับคนที่มีหน้าร้านค้าอยู่แล้ว คุณต้องการที่จะ rebrand ของตัวเอง หรือคุณจะเปิดร้านเพิ่มเติมจากที่คุณมีร้านอาหารอยู่แล้ว หรือว่าคุณมีร้านเครื่องดื่มเดิมที่มันไม่ได้เป็นแบรนด์ คุณต้องการความดูดีความสวยงาม สร้างจุดเด่นให้กับร้านค้า โดยที่เซตนี้นะคะ 39,900 บาท มีอุปกรณ์และวัตถุดิบให้ สอนสูตรให้คุณได้รับสิทธิ์ในการใช้แบรนด์ของเรา มีป้าย มีรูปแบบ มีไฟล์ป้ายให้ไปตกแต่งร้าน ตกแต่งเคาน์เตอร์เดิมของคุณได้เลย ซึ่งเซตนี้ก็เป็นเซตหนึ่งที่เริ่มต้นธุรกิจได้เลยเช่นกันคืนทุนไว ทั้งหมดนี้นะคะ เรา support โดยการสอนทั้งสดและสอนทั้งทางออนไลน์ มีทีมนะคะ ช่วยดูแลคุณช่วยอธิบายสูตรต่างๆ ไม่ต้องกังวล หากคุณไม่มีประสบการณ์ หรือไม่เข้าใจ หรือวันนี้ ไม่มั่นใจว่าจะทำได้หรือไม่ได้ โทรมาปรึกษาสอบถามกันก่อนได้เลย ยินดีต้อนรับและให้คำปรึกษาตลอดเวลา สวัสดีค่ะ